โอเคก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอัปเดตนะครับผมของวันที่ 20 เดือน 8 หรือเดือนสิงหานะครับอัปเดตได้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่มากๆสำหรับสายเติมนะไม่ใช่สายฟรีนะครับผมโอเคมาพูดถึงหัวข้อเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมค่อยพูดถึงหัวข้อที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือ skin อาวุธที่มาใหม่มหาศาลมากๆซึ่งไม่ถูกใจสายฟรีแต่สำหรับสายเติมคืออาจจะยิ้มหวานแล้วเพราะ status มันจะเด้งแบบบุ๊บๆๆเลยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่เขา support สำหรับการเปิดหา skin อาวุธนะครับผมเริ่มต้นอย่างแรกครับผม Battle Pass มาใหม่ 2 ตัวครับผมเป็นตัวของ Marion แล้วก็ตัวของเกียร์ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะนี่ครับผม เป็นพวกแร่ต่างๆในการทำของนะแล้วก็ Marion support ครับผมตามนี้เลยนะแล้วก็มีอาวุธด้วยนะโกพาร์ทที่มีตั้งนานแล้วนะครับผมพูดง่ายมาใหม่ 3 อย่างนะครับไม่ใช่2ตัวนะเป็น 3 ตัวนะครับผมต่อมากิจกรรมครับผมกิจกรรมมีเช็คอินมาใหม่ 2 ตัวนะครับผมคือ Collect Support นะครับผม Collection Support นี่รับได้เลยเป็นพวกของตีบวกนะครับแล้วก็เป็น Night Crows 7 Day Check In นะครับผมเป็นการเปิด skin อาวุธแล้วก็เพิ่มจำนวน quest guild นะครับรับได้เลยแล้วก็กิจกรรมมาใหม่อีก 3 อย่างถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเปิดหาอาวุธนะครับผมเปิด skin อาวุธหรือว่าผสมอาวุธนะครับผมก็จะได้รับการเปิดอาวุธเพิ่มขึ้นนะซึ่งเนี่ยสนับสนุนสำหรับสายเติมอยู่แล้วก็ตามนั้นครับเพราะ skin อาวุธมาใหม่เยอะมากๆเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะโอเคแล้วก็เป็นตัวของ นี่ครับผม Gear Refinement Support ครับผมคือการเสริมพลังนะพวก option ทั้งหลายนะครับผมเราเสริมพลัง 2 ครั้งเอ้ย10 ครั้งได้ 2 เม็ดอะไรอย่างนี้นะหรือว่า craft นะ10 เม็ดได้เพิ่มอีก 2 เม็ดนะครับผม แล้วก็เป็น อันนี้เป็น Advancement Support ก็คือพวกสลับเปลี่ยนคลาสนะครับผมอันเนี้ยก็ตามนี้เลยเก็บมอนใน map นี้เก็บมอนใน Battlefield อะไรอย่างนี้นะครับผมคือสนามรบสมรภูมินะโอเคมีอะไรอีกไหมแล้วก็มีนี่ครับผมของกิลก็คือเช็คอินกิลใช่ไหมอันเนี้ยมันสามารถที่เราสามารถมันสามารถที่เราสามารถแล้ว <laughs> มันสามารถ รัดได้ก็คือตัวของบริจาคกิล อยู่ไหนเอ่ยอันนี้คือคำสั่งกิลใช่ไหมอันนี้บริจาคกิลครับผมมันบอกว่าบริจาค15 ครั้งบริจาค30 ครั้งนะเราสามารถสแปมทีละครั้งได้นะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผมผมทำให้ดูนะสมมุติสำหรับคนที่ดองของไว้เยอะเหมือนผมนะ เนี่ย1 ครั้ง มันมี25 ชิ้นใช่ไหมเราก็1 ครั้ง 2 ครั้ง ผมจะลอง3 ครั้งดูก่อนนะว่ามันได้รับ collect หรือไม่นั้น3 ครั้งเรียบร้อยครับผมมาเช็คกันดีกว่า อีเวนต์นะ แล้วก็ตัวของกิลแป๊บนึงนะครับแบบวามนะ โอเคตัวของกิล นี่อันไหนวะเนี่ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว นี่ได้จริงด้วยเห็นไหมครับได้มา3 ครั้งเนี่ย ดังนั้นเราปั๊มได้นะครับเสร็จในวันนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบดองของนะครับผมแต่ใครไม่ได้ดองของก็จะต้องทำ1 quest ได้5 ชิ้นถูกต้องไหม5 quest ก็25 ชิ้นนะครับผมก็2 วันได้เสร็จเลยนะครับผมตามนี้นะ มาแล้วเดี๋ยวเราพูดถึงหัวข้อใหญ่สุดของเรากันแล้วนะครับผมก็คือ อาวุธแดงนะครับผมเดี๋ยวให้พูดถึงแก้ bug ก่อน ไม่ได้แก้ bug ดิต่อไปนี้นะครับเกล็ดหิมะจะขึ้นในไดอารี่แล้วนะครับผมว่าในการทำรายวันเนี่ยจะได้กี่ชิ้นนะครับก่อนนั้นเหมือนมันจะไม่ขึ้นนะมันเขียนไว้ว่ามันเพิ่มการแสดงผลแล้วคุณได้รับตอนไหนนะแล้วก็แก้ bug ตัวละครเวลาใส่บอลลูนนะครับผมก็คือไอ ของบินนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกไหมนอกจากอาวุธ มีเช็คอินพร้อมแล้วเราพูดถึงการผสมเสร็จหมดแล้ว part skin เราพูดครบหมดแล้วโอเคครบหมดแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะ แล้วก็มาพูดกันถึงหมวดหมู่อาวุธนะครับผมถ้าโอ้ยเสียงหลง แล้วก็มาพูดถึงหมวดหมู่อาวุธนะครับผมตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมามหาศาลมากๆนะครับผมสีแดงนะครับเพิ่มขึ้นมา1ชิ้นนะครับผมสำหรับต่อคลาสนะหมายความยังไง8คลาส8ชิ้นครับผมอาวุธสีทองครับผมเพิ่มขึ้นมา2ชิ้นต่อคลาสครับอาวุธ epic สีม่วงครับผมเพิ่มขึ้นมา2ชิ้นต่อคลาสครับแล้วก็อาวุธสีฟ้านะครับผมหายากนะเพิ่มมา1ชิ้นต่อคลาสนะครับผมอันเนี้ยผมขออนุญาตแปะรูปแล้วกันนะครับเพราะรูปในนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจอย่างดาบใหญ่นะครับผมเพิ่มมาเป็นชิ้นนี้นะอันนี้คือชิ้นเก่าครับ ผมว่าชิ้นเก่าเท่กว่านะอันนี้ชิ้นใหม่นะครับผม อันเนี้ยสำหรับของนะครับผมอันนี้ชิ้นเก่าอันนี้ชิ้นใหม่ครับผม ดาบโลพูดง่ายคือผมชิ้นซ้ายอ่ะชิ้นซ้ายขึ้นมาใหม่นะเอางี้นะสามารถไปไล่ดูได้เลยนะครับผมได้ไม่ต้องเสียเวลาคลิปมากนะก็แล้วก็เพิ่ม status ใหม่นะครับผมโอเคก็คือการสะสมรูปแบบใหม่นะครับเพิ่ม ความสามารถในการสะสมนั่นแหละอ่ะผมให้ดูตรงนี้เนี่ยก็คือมันเพิ่มสล็อตมาจาก1ทับเอ้ย0/1กลายเป็น0/2อะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะได้ status ใหม่มากมายเลยนะก็ยิ้มกว้างสำหรับสายเติมเลยแต่สำหรับสายฟรีก็ไม่ค่อยเห็นผลนะอาจจะเห็นผลสำหรับของตัว rare เฉยๆนะครับผมตัว epic ขึ้นไปเนี่ยสายฟรีแทบจะไม่เห็นภาพแล้วนะโอเคนั่นก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้เมื่อกี้ผมลืมพูดสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ครับผมมีการ rework skill นะครับและหรือว่าที่เรียกกันว่าปรับความสมดุลนะครับผมอย่างตัวของLegendary นะ skill ระดับสูงสุดนะครับ skill ทองนะครับผมของดาบใหญ่นะจาก HP จะไม่มีทางต่ำกว่า0ก็คือไม่มีทางตายแต่เหลือ HP 1นะจะเพิ่มมาเป็นไม่ต่ำกว่า 25% นะครับผมถือว่าเป็น buff นะครับผมแล้วก็อาชีพต่างๆนะสามารถไปดูบนเว็บได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะเว็บไว้ใต้ลิงก์นะครับผมอันเนี้ยถ้าผมพูดครบทุกอาชีพนี่ หมดเวลาแน่นอนโอเคก็สรุปง่ายๆครับกิจกรรม เป็น Battle Pass เติมใหม่ครับผมเป็นกิจกรรมเช็คอินกิจกรรมกิลกิจกรรม เรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนคลาส สนับสนุนคนเปลี่ยนคลาสนะครับผมแล้วก็พวกกิจกรรมเปิดหาอาวุธนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็เป็นปรับ rework buff nerf skill นะครับผมแต่ผมรู้สึกเหมือนจะ buff อย่างเดียวเลยนะสำหรับ skill ระดับตำนานนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมคือ skin อาวุธครับจบคลิปเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะมีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะหรือชอบการพูดแบบสนุกสนานเหมือนเดิมมากกว่าไม่ใช่ทางการขนาดนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับขอบคุณครับ
Boring.